ทำไมเพลงเปลี่ยน ทำไมเพลงเปลี่ยน เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัว ทรงผมอะไรนะทุกคน ทรงผมอะไร เฮ้ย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 ไอ้นี่แม่งเตะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant vs Zombie ภาค 2 นะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพากันไปช้อปปิ้งก่อน ทุกคนจะบอกว่าฉันอะคลั่งเรื่อง costume มากเลย ดังนั้นถ้ามี costume อะไรมาใหม่นะคะ ต่อให้เสียตังค์ฉันก็ยอม และวันนี้นะคะก็มี costume มาใหม่นะคะ เป็น costume เหมือนหมวกของเผ่ามองโกเลยนะคะ ให้กับ Pea Shooter โอเค ใช้เงิน 3,000 บาท โอเค 3,000 บาทหรือเปล่า ไม่ใช่บาทสิ 3,000 เหรียญนะคะ ก็ดี อันนี้ไม่ต้องเสียตังค์ เฮ้ย รับของฟรีก่อน รับของฟรีก่อนนะ แป๊บนึงนะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปรับ booster ก่อนนะคะ ในกระถางต้นไม้ โอเคเลย เฮ้ย booster อันเนี้ย อันสีฟ้าๆเนี่ย เราจะเก็บเอาไว้ในด่านที่ยากที่สุดนะคะ จะพยายามไม่ใช้นะคะทุกคน อ่ะ เรียบร้อย มีใส่ตรงนี้นิดนึง อ่ะ เห็ดฟรี ครั้งที่แล้วนะคะ เราจบที่โลก Dark Age ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มโลกใหม่ ชื่อว่า Neon Mixtape Tour เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันเป็นชื่อที่ยาวที่สุด อันอื่นมีไม่กี่พยางค์เอง อันนี้ชื่อมันยาวๆ เอาละค่ะ ในโลกนี้นะคะ มี 32 มี 32 ด่าน แล้วก็ความยากอยู่ที่ 4 พลิกนะคะ ถ้า 4 พลิกก็คงจะเหมือนกับอันเมื่อกี้ใช่ปะ Dark Age ใช่ปะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลย จะบอกทุกคนนิดนึงนะคะ บางทีคือไม่ได้ดูจากคนอื่นเลยนะคะ ปุ๊กจะคำเอาเอง อยากจะเล่นในสไตล์ของปุ๊กเองนะคะ แต่ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แนะนำมา ปุ๊กก็อ่านดูนะคะ เห็นมีคนบอกว่าให้เอาแม่เหล็กไปด้วยอะเอาแม่เหล็กไปด้วย แล้วแม่เหล็กมันไม่ได้ใช้ตอนกลางคืนหรอ อันนี้คือตอนกลางคืนปะที่เราเล่นนี่ตอนกลางคืนปะเอาทานตะวันไปไหนเราเอาแม่เหล็กไป เห็น request กันมาบ่อยมากเลย เอาแม่เหล็กไปด้วยนะ อันนี้ตัวช็อตเอาไปแน่นอน ตัวชก ทำไมปุ๊กเล่นแบบเดิมๆทั้งนั้นเลยอะทุเรียน เอานี้ไปด้วย ดอกไม้ ระเบิดพื้นนะคะ แล้วก็ Pea Shooter ไปกันเลย ทุกคน เพลงมันเพราะจังวะ <laughs> รู้สึกเพลงมันเพราะ เอาล่ะ เฮ้ย ตอนนี้ตอนกลางวัน ตอนกลางวันเราใช้แม่เหล็กได้เหรอ อุ้ย แป๊บนึงนะ จอมันดับเมื่อกี้ พอดีไปกดอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ต่อ ฉันรู้สึกว่าเพลงมันพอดี ไอเพลงอันเมื่อกี้นะ มันพอดี โอเค เดี๋ยวเรามาเรียนรู้จากซอมบี้แต่ละตัวกันอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ยากอะไรสักเท่าไหร่ เฮ้บ แล้วเราก็ ทำฟาร์มก่อนค่ะ ปลูกฟาร์มมีตังค์เยอะก็จะทำอะไรก็ทำได้นะ สองหัวนี่แถวเดียวก็พอใช่ปะแถวเดียวก็อยู่ได้แล้วใช่ปะ โอเค ซอมบี้ยังธรรมดาอยู่ ยังไม่มีอะไร อ่ะไว้ดูกันว่าเราจะจัดการมันได้เปล่า มี booster มาแล้ว นี่เรานี่เล่นสายไฟตลอดเลยอะ เอาเดี๋ยว คือจะวางเดี๋ยวไม่สวยไงถ้าวางทุเรียน <laughs> ขวาง เราคิดอะไรของเราวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะทำไมเพลงเปลี่ยนวะ ทำไมเพลงเปลี่ยน ทำไมเพลงเปลี่ยน ไม่มีอะไรนี่ ก็ไม่มีอะไรนี่นะ โอเคตอนนี้มี booster 2อันแล้วเขาไม่เรียกเรามาคุยกันใหม่เขาไม่เรียกตรงนี้ว่า booster เขาเรียกว่า plant food เอ้ย plant food นะคะ plant food โอเค แล้วตัวนี้พลังเหรอ booster คือเอาไว้ใช้ตอนที่เราได้พลังมาจากกระถางใช่ปะ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น plant food นะเราต้องมานั่งฝึกคำพูดกันใหม่เสียงฉันเป็นอะไรเนี่ย เสียงอาจจะเหมือนคนง่วงนอนนะคะความจริงคือเพิ่งตื่น ฉันน่ะเข้านอนตั้งแต่ 2 ทุ่มคือตั้งใจจะทำคลิปแหละแต่ 2 ทุ่มง่วงไง ตื่นมา 5 ทุ่มตายห่าพรุ่งนี้ไม่มีคลิปลง <laughs> ทุกคนฉันก็ยังอยู่ได้นะเอ้ยเดี๋ยวทดลองไอ้แม่เหล็กหน่อยไหนลองวางปุ๊บ เฮ้ยมันก็ดูดได้เลยนี่นะ มันไม่ต้องใช้แบบว่าอะไรเห็ดช่วยเหมือนตอนกลางคืนเหมือนครั้งที่แล้วอะ แต่ว่าด่านนี้ยังง่ายๆอยู่นะทุกคน โอเค จบแล้วนี่ เราได้ plant มาใหม่ค่ะ เป็น plant ใส่หูฟังด้วย ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงเนี่ยทุกคนพอดูโฆษณาเสร็จปุ๊บใช่ปะเนี่ยลืมปิดเน็ตโฆษณาโผล่นะคะพอเข้ามาตรงเนี้ยกดปิดตรงเนี้ย หลังจากนั้นเกมค้างเลยทุกคน ก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่สามารถเล่นอะไรที่มันออนไลน์ได้เลยอะ่ะกำลังเครียดอยู่เลยมีวิธีการที่จะแบบไม่เอาโฆษณาไหมเสียเงินก็ยอมนะเนี่ยเราจะได้ไปเล่น arena ได้ไงแต่ฉันยังหาวิธีไม่เจอทุกคนอ่ะไม่เป็นไรนะคะมาด่าน2กันใหม่ค่ะเฮ้ยตัวนี้ปลุกข้างหน้าเหรอ ปลุกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมีซอมบี้มาใหม่นะคะเป็นซอมบี้ใส่ ทรงผมเอ้ยชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ฉันลืมชื่อทรงผมนี้ว่ะมันติดอยู่ที่ปากมันติดอยู่ที่ปากแต่เขาเรียกว่าอะไรนะทรงมันไม่ใช่ skinhead มันเป็น ทรงอะไรวะมันอยู่ที่ปากนี่แหละแต่ลืมไปแล้วช่างมันเถอะทุกคนเมนมาบอกด้วยนะเนี่ยทุกคนชอบเพลงเนี้ย เอาละค่ะเราจะเอาไปประมาณนี้เลยไปกันเลยตัวนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน แต่สงสัยว่ามันจะเป็นแบบเหมือนระเบิดพื้นปะ อ้าวแต่ว่าซอมบี้มันมาสองทางนี้นะ มันจะช่วยทำอะไรปะ อะไรอะ โดน damage เหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีดิ ก็ แต่ไม่ตะโอเค เฮ้ย อย่างนี้ก็ดี เออ งั้นก็เอาทุเรียนวางไว้ตรงนี้ โอเค เฮ้ย อย่าลืมเรื่อง ทานตะวัน โอเค เนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัว ทรงผมอะไรนะทุกคน ทรงผมอะไร เฮ้ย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  ไอนี่แม่งเตะ ทำไมมันนิสัยไม่ดีงี้วะ ชกแม่งเลย มันทำให้เราผิดแผนหมดเลย โอเค วางตรงนี้ใหม่ เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้แม่ง เตะ ไม่เป็นไร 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 มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เนี่ยลองวางอันนี้ดิ มันจะเตะได้ไหม มันอยู่ในใต้พื้นนะเนี่ย เตะดิ เตะดิ ไม่เตะ เดี๋ยววางตรงนี้ เฮ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย อันนี้มันเป็นบาเรียดีนะเนี่ย เออ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะคอมโบกับอะไรได้บ้างอะ นี่ไง แม่ง แม่ง แม่งเตะของฉัน ก็ยังดีที่มันแค่เตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่าง ข้างล่าง มันเตะทอนะฉัน ข้างล่างก็แตกสิอย่างเงี้ย ทุกคน ทุกคนให้มันแตกไปนะ เดี๋ยวฉันขอคิดก่อนว่าจะจัดการไอ้ตัวนี้ได้ไง ถ้าเกิดสมมติว่าเอาตรงพื้นน่ะ ไม่เป็นไรนะ ให้มันแตกไป เรียนรู้ซอมบี้ไปก่อน <laughs> โอเค เฮ้ย เรายังไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดสมมติเราใส่อันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูซิ ว้าว อ๋อ ทั้ง5แถวเลย มันก็จะออก damage มาทั้ง5แถวเลย เอาใส่อีกนะ ตุ้ม โอเค ฉันรู้แล้ว ฉันเริ่มรู้แล้วว่า มันมีตัวไหนที่แม่งน่ารำคาญ ไอตัวนั้นน่ะ ไอตัวที่มันเตะไม่แตกต่างจากไอตัวหมวกเลยนะ ทำแผนพังหมดเลยทุกคน เอาละค่ะ มาด่านที่3นะคะ ดูซิว่าเขาให้เราทำอะไร ด่านนี้เป็นด่านสายพานค่ะ เฮ้ย มีตัวยิงตัวลอยมาด้วยอะ วางนี่ก่อนเลย อ่ะ เลี้ยง เดี๋ยวเลี้ยงทุกแถว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อันนี้ โอเค โอเค เฮ้ย มันยิงทะลุเหรอ เฮ้ย มันยิงทะลุนี่ หู แล้วตัวนี้เป็น booster ด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮ้ยมันจะเต้นมันจะเต้นทุกคนมันจะเต้น นี่ เนื่องจากตัวนี้ตัวเมื่อกี้นะคะเป็น booster มันก็เลยค้างกันหมดเลยโอ้โหแล้วอันนี้ก็เป็น booster เซ็ง ไม่ใช่ booster เขาเรียกว่าอะไร booster booster ฉันพูดถูกแล้ว ฮึบ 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 มาสิเอานี่อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่เข้าไปอันนี้ใส่ ดอกไม้เหม็น เตะฟอบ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  plant food ตอนนี้เรามีเต็มเลยโอเคเราเรียกถูกแล้วนะเรียก plant food นะ ใส่ไหมใส่ทุกแถวเลย ใส่ทุกแถวเลยฉันมีเยอะมาก เอาเดี๋ยว นี่มีตบไปตบตบ โอเค อ่ะดอกไม้เหม็นดอกไม้เหม็นเรียบร้อย เท่ากับว่าด่านนี้ใช้ plant food ไป2อย่างนะดอกไม้เหม็นกับไอตัวแครอทอะ ใช่ไหมอันนี้คือแครอทเนาะ มันหน้าเหมือนแครอทมันสีส้ม เฮ้ยเฮ้ยแครอทนี่น่ารักเมื่อกี้มันทำหน้าแบบว่าน่ารักมากเลย โอเคค่ะเช้านี้นะคะก็เล่นก่อน3ด่านนะแล้วค่อยๆไปทีละเรื่อยๆเดี๋ยวตอนเที่ยงรอดูแล้วกันนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย